ơi gặp một cái lẹo นมาแต่บ้านนอกบ้านนอกก็ดได้ทิ้งบนบ้านนอกก็ดูถือชอบกุงเทปททีต้องเสียวนี่คือเขาอยู่ตัดจอม่สนใจก็ดึงออกบุเป็นไปดูลาเลยลาเลย เล็บสาวสาวาวมันดูตูมันเล้งงามมันเล็บสาวเ่าเลยตกาเลยโบนจัน Đây là bao tửa khay nghai cửa là tù kong hôm phong Để mình ra thay anh bao tìm vả anh bao tìm hai

ยานะเธอจะขาดจะตายเฮ้ยจระเขคกกำลังโผล่หัวข well. ึ้นมาุเกาะจุนซูเลยหงอเด่เบอรดามชมลักจุกองกองลักจุ่มเลยจะมาดาไปตอนนีเดอจุ่มเฮยหน้าจอนเต็มเออจุ่มแ้จุลักจดมาดจุ่มเลยจจะติดดาดีครับผมเจ็บแล้วโพครับ วันนี้สีฟ้าไปเที่ยวป่าอเมซอนอันนี้คือวันนี้สีฟ้าไปเบิ่งคุณเปาพิเศษเนาะพิเศษเนาะอันเดนเป็นวอทุกคนมันบอปอรแมนปมเป่าธรรมดามัน <ไง S 1> คือปมเป่าในป่าอเมซอนมีเดียวนึงปมเป่าที่สยอง <c oughs> ตอมองยองมาบ้นาเอ,อ๋ เราจะจับกะเคขลงไปเอาปุ่มเปลาเด้พาเุเปาเดดี๋ยวนี้ได้สิสิไปเอาให้ทุกคนเบิ่งว่าสิเป็นจังได้พุงเปลบเด้๋ยนี้นะคนมีวิชาอาคมวัดนี้จิสามารถล้องได้ออเดี๋ยวขึ้นให้ทุกคนเบิ่งลอยเบ้ง ค้องแท้ค้องแท้ค้องแท้บีบค <B ip. S 1> ้องแท้อันนี้ค้องแท้ทนุ่มแม่นนุ่มเสริมอัะนี้ย้องแทะเล่นหมดเลยกดคล้องแทะนี่ๆๆๆอะไรมาต้นประเทศแอฟริกาเนี่ฮอตประเทศลาวลาวแม่มาิซาเอเชียได้<笑><笑>แล้ว สองสิไปตามหาอย่างอีกต่อไปเราจะไปตามหาผู้สาวกัน<ป>เจอกันคลิปหน้าดูนะครับกองหับของผมอยู่ไกลแสนไกลนี่นะเนาะบนที่หนึ่งข<ง>้อคอยขาดคู่อันนี้นี่คู่นี่ถือพุ่มเป่าเป็นลินัวเดียวอ่ ไปสุดกำเป็นคู่ไอนี่เนี่ยเน้อกดไหล่กดซับสะใภ้ไอเนี่ยเด็ดกันเนื้อด่าด่าด่าดาคู่คอยทุบทายสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเองจะมาตามหาความเหมาะผู้ชายคอยอยู่บ้านใกล้อันนี้นี่แหละย่างไปหาเพื่อนผ่านภูเขาเนี่ยขึ้นสีซูมเกิร์เนาะเน่ยมาเสียวได้ชิมอดว่ะที่ตายก่อน เอล่ามุคือเนาะกูบอกมคือนี่ขึ้นแล้วนี่ยังอีกสิบกิโลสิบหอดคอยตองผ่านไหมนะอเมซอนเนาะเพื่อเดบิวพบทักแทะเนาะอยู่บ้านกันยืน ข่อยมักสาวผิวดำเด้อสาวผิวดำผู้ใดด,ดำกับมาฮักกับข่อยเด้อคนขาวเนี่ยบอกเอาเพราะว่า,าข่อยขาวแล้วแกว้ขวขาวเบาเด้อ <c oughs> เอาคนสะอาดสะอาดเนาะฝากต่อเนาะอันนี้เนาะอันนี้กลางทางแั้วมอสีหอดแล้วเฮือนผู้สาวข่อยเนี่ยอีกสิบหรือสาวเมตรนี่หอดแล้ว ยังค่อยสียังให้ไม่เท่าก็นเนาะขึ้นก่อนกันได้จุ่พี่จุกยีบสิมวยยแจ้งมันไงแทงอ,องงด มาลินตาดเอาหอยมาลินตาดมาเที่ยวปลาไก่วันในเมืองแล้วคยเจอแล้วผู้สาวคนไลายลายเนาะอายแล้วผู้สาวเป็นใจคนงิมง่ามันยไม่เห้าะกเขาไปพัก

เพิ่งไปเนี่ยก่อยไปเล่นซากเขาได้ขน,นมฟรีเนาะอันนี้เด็วคนก็ใจดีเขาให้เซีย่ยนี้นะเซี่ยสงนั่นวะสติ๊กสติ๊กสติ๊กถ้าคิดีะบอกขนมอันนี้สติ๊กนี่คือรถผมเองที่ทานครับใครรูคนรถเดือย ป,ป,ปันปลูกเลยแอนตรองเบิร์นไฮจุดปะปะนี่แหละคนจนผมมีรถขี่ไปเล่นกันบไกลเติมในบ้านที่จับฝุดถ้สาสัญญ่างมาหอดนี่กับทองสามวุม,มงก์ก็มักอยากเห็นตาจอ่อเมืเเ่อไหรเห็นตาจอ่อมาหอดเติบก,กับได้ขนมสติกไส้รี มีอินเยอะเออะาตัขาวตัวเซ็ซีกับปอกน้อถ่ายกุ้สาวหรือขนมกนาขนมก่อนดิสุดเจดีมาถ่ายอ่ะมถ่ายจะได้กุ้งดา

นี่ก็คิวปิตาจอ่อบ้านผมเองมัน,นบ้านเจ้าดับบ้านอปโอ้รอยันในเงาเลยครับเด็ด คนลงจิตี่นี่แคนลงจิตนี่คือยเด้อนาองนเ้ปรบปรบนี่คือบอ่อผลิตไฟฟ้ะ บ้านต้ใส่ของบ้านอันนี้คือ FC กองพใสผป้จพูอยู่บ่อนนี่เขาอัมนจะได้นี่ภาษาเนี่ยภาษาของบ้านต้องไส่ยนี้ภาษาเขาเพิ่นน่ะนี่าถูกเพิ่นน่ะนี่ยอันมันจะได้เนี่ยเาได้อันออกในน้เงิฟเพันเนี่ยถักมาเด้อยเขาได้อันออกเนี่ยเร่องมกเจริยุดติดไม่มีหมกของบ้าน ปัดแลกจอดจอเอสโอ้เอสซีผมเฮ้ยรถเทาจอดดยใช่ป่ะสฮ่ี yeah. ่่้ยรถเทาจอดด่ใช่เนี่รถเทาโอรถด่วออไ่รถก่อนนี่รถวยยางไรนะรถรถ

นี่คือแม่ผมพไม่ได้นี่คือกำแพงศีออีสางเป็นมาตัวซแมเมิมัอของผมเฮ้ยอุตชาห์ครับี่ผมมารีวิวตัดจอ

Bye-bye.